สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวระยองมาตามรีวิวมีคนแนะนำเข้ามาเป็นตามสั่ง 29 บาทเคยได้ยินแล้วแบบฮะยังมีราคานี้อยู่อีกเหรอเลยตามมาลองเลยเนี่ย
<laughs> ใช่นี่ฮะเขาจะชื่อร้านคุ้มสตางค์อาหารตามสั่ง 29 บาททุกเมนูฮะทุกคนเขาจะอยู่ติดถนนเชิงเนินชากบกเลยนะฮะเป็นถนนใหญ่นะหาง่ายๆเนาะ
เฮ้ยเธอของเขาของจริงว่ะนี่ให้ดูกะเพราหมูกรอบกะเพราปลาหมึกกุ้งกระเทียมต้มยำอะไรก็คือมีหมดเลย
29 บาทหมดเลยแม่ 29 บาทก็คือแบบมีทะเลด้วยนะทุกคนอันนี้คืองงมากเธอก็สั่งแบบโอ้โหแม่
ใช่
จะไปทำงานวัดปะเนี่ย
สั่งแบบคนวู่วามไงเธอ 7-8อย่างเลยนะน่ะ
โอ้โหกี่อย่าง พี่จ๋าผมเอาประมาณนี้จ้ะพี่จ๋าโอ้ยอันนี้กะเพราปลาหมึกอะแม่ โอ
ใช่แล้วดูเขาให้ห้มึกมาเนี่ยเธอ
ย อันนี้คือ29 บาทนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าที่เห็นอยู่นี่ให้ดูกะเพราหมูกรอบของผมซะก่อน
ใช่ แล้วดูต้มยำเธอดูต้มยำเนี่ย
เอ
อันนี้เป็นต้มยำรวมมิตรนะ
อ อันนี้เป็นต้มยำน้ำข้นเนาะแม่เนาะเขาใส่เหมื่อนลูกชิ้นกับหมูกับไก่อะไรพวกนี้เนาะมีหอย
ใช ใส่หอยแมลงภู่ด้วย
มีซีฟู้ดด้วยนะทุกคนลาบหมูมาจานเบ้ๆแบบนี้29 บาทจ้ะแม่อันนี้เป็นอะไรแม่เป็นผัด
อันนี้เป็น
ยำมาม่าเหรอ
ยำมาม่าใช่เขาก็ใส่แบบซีฟู้ดมาด้วยเหมือนกัน
ประมาณนี้มีหมูยอมีไส้กรอกมีหมูสับเนาะอันนี้เป็นอะไร
ใช่ อันนี้เป็นทะเลทอดกระเทียมก็คือใส่มาทุกอย่างเลยทั้งกุ้งทั้งหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่
ประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้ผมอยากกินเป็นไข่ดาวลูกเขยคือไม่ใช่ไข่ลูกเขยแต่เป็นที่เป็นต้มๆทอดๆนะ
ใช่แต่อันนี้เหมือนเขาแบบเจียวไข่ดาวเป็นแบบว่า breakfast อะเธอ
แล้วก็โรยหอมเจียวแบบเป็นน้ำหวานๆเค็มๆเผ็ด
แล้วก็ราดน้ำหวานๆแบบน้ำไข่ลูกเขยมา
ประมาณนั้นประมาณนั้นนี่ที่เราสั่งมาก็ประมาณนี้นะฮะ 6-7 อย่าง
ขอกินหมูกรอบเขาก่อนเลยชิ้นใหญ่มากเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูปไม่รู้ยังกรอบอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายรูปนานไปหน่อยไปฮะจวด
อืมเธอ
ชิ้นใหญ่ๆเป๊ะๆแบบนี้แทรกมันมาหน่อยๆเนาะ
คือกะเพรา ใช่กะเพราเขาจะหอมพริกแห้งนะอันเนี้ยสั่งได้เผ็ดไม่เผ็ด
ใช่ต้องบอกเขานะเผ็ดไม่เผ็ดต้องบอกเขานะ
ใช่
ประมาณนี้29 บาทคือเขาให้หมูมาหลายชิ้นอยู่นะ
อืม เนี่ยคือ
แม่ ประมาณ 6-7 ชิ้น 8 ชิ้นอะชิ้นใหญ่ๆอะนะ
เอาจริงซื้อหมูกรอบมาทำเองยังไม่ได้ขนาดนี้
ไม่ได้ไม่ได้29 บาทใครก็จะขายหมูกรอบ
ค่ะ กะเพราหมึกที่นี่เขาก็หั่นมาเป็นชิ้นยาวๆใหญ่ๆเนาะเธอเนาะ
ราดน้ำกะเพรามาฉ่ำๆแบบนี้ล่ะกินกับ่ข้าวร้อนๆในทีเด็ด
ใช
เช้าๆมาระยองก็ต้องกินซีฟู้ดอ่ะไม่คิดว่าจะมีราคานี้เอาจริงๆ
ใช่ ใช่ราคาคือแบบราคาดีมากอ่ะ
ราคาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ
ใช่ จานนี้คือเขาขอเลยนะหมึกนั่น
เอาไป อันนี้เป็นต้มยำน้ำข้นเนาะแม่เนาะ
ใช่เดี๋ยวเขาขอลองซดน้ำก่อน
สดเลยแม่โล่งๆร้อนๆ
อืมเธอน้ำต้มยำคือแบบเปรี้ยวเผ็ดมากมาแบบข้นๆแบบนี้เลยขอโกยลงไปเลยนะ
นี่ฮะ ทั้งไก่ทั้งหอยแมลงภู่นะฮะ
ใช่อันนี้เราสั่งมาเป็นแบบรวมมิตร
ต้มยำรวมมิตร
เขาจะใส่เป็นพวกหมูไก่ลูกชิ้นปลาแล้วก็หอยแมลงภู่อะไรพวกนี้
ประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะโอ้โหรวมๆไปเลย จวด
อือหือ
ๆได้อยู่นะ
นี่
29 บาทนะแม่จะเอาอะไรมาก
เอาจริงปะรสชาติต้มยำเขาอะเปรี้ยวเผ็ดเลยแซ่บมาก
29 บาท ราคาแบบช่วยชุมชนอะ
เฮ้ยเขาชอบนะเธอมันกินได้หลากหลายดีเนี่ยเราสั่งมากิน
เออ
mix and match กันอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวทั้งโต๊ะนี่เดี๋ยวเราจะเช็คบิลให้ดูทีเดียวนะว่าเท่าไหร่นะ อันนี้เมนูเด็กๆก็กินได้ เป็นทอดกระเทียม
ใช
ทะเลทอดกระเทียม
่
โอ้ยหมึกกุ้งไปหนีไปไหนมาละ
<chuckles> อืม
หมูกรอบๆเนื้อหอย
หอยแมลงภู่
ด้วยใส่หอยมาไหม
นี่ ใช่
ซื้อเหมือนกินตอนเด็กเลยอ่ะ
มันจะแบบหวานๆเค็มๆไหม
เออ
แบบ
หอมหอมกระเทียมไม่ออก
ใช่แบบกระเทียมเจียวที่เขาโรยมาเนาะเนี่ยเอาจริงกินคลุกข้าวแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ใช่
เอาจริงเขาทำรสชาติดีนะเธอ
ไข่ลูกเขยนี่คนละฟองเด้อ เป็นไข่ดาวลูกเขยราดน้ำไปแบบนี้เนี่ย
<chuckles> นี่ราดแบบฉ่ำๆแบบนี้เนาะ
มันมีหอมเจียวอยู่ข้างบนนะแม่
อันเนี้ยทีเด็ดเลยกินกับแบบน้ำหวานๆของเขาอะเนาะ
เออ ใช่ แล้วพี่ชอบไข่แนวนี้นะ ดูดิ
โอ้โฮ
จะมีความฉ่ำอยู่ข้างในนี่เห็นไหม
ความฉ่ำความเยิ้มเนี่ยนะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะ
แล้วไข่ดาวไม่สุกแบบนี้นะโคตรฟินอันนี้เป็นลาบหมูค่ะ29 บาทเนี่ยเธอ
เออ ไปฮะ หมูเน้นๆ หมูสับนะ ไป
ใช่
มีหอมใหญ่หอมแดงอะไรแบบนี้
อืม
กับเครื่องราบ
อืม เอาจริงไหมพี่เขาทำรสชาติแบบแซ่บทุกอย่างเลยอะ
เออ 29 บาทอะเธอ
ใช่
สะใจ
อื้อฮือ
มาเที่ยวทะเลระยองนะ
อันนี้ขนาดกินหมูไปเยอะแล้วนะเนี่ย
แวะกินข้าว เออ โอ้โห จานหนึ่ง พอแล้วเธอพอแล้ว โอ้เบรกแตกวะเนี่ย <laughs> นี่อันนี้ยำมาม่าของเธอเนี่ย เอาขึ้นมาดูดิ
อา
อันนี้จะเป็นยำมาม่ารวมนะฮะ มีหมูสับ มีหอย มีไส้กรอก มีหมูยออะไรอย่างงี้เนาะ สะใจแบบนี้ฮะ
อืม
มันจะเป็นเครื่องเขานะ อย่างที่ผมบอกนะ คนให้ดูเลยแม่ นี่ มีหอยแมลงภู่ ฮอทดอก
หมูยอไส้กรอกหมูสับเนี่ย
เออ ไส้กรอก ประมาณนี้ สะใจ
อืมอร่อยเอาอยู่ไหม
เอาเผ็ดไหมอันนี้เผ็ดไหม
อันเนี้ยไม่เผ็ดมากกำลังดี
กินเผ็ดไม่เผ็ดบอกได้ ดูนางไปเอาอะไรมากินอีก <laughs>
ขนมใส่ไส้กับข้าวต้มมัดถูกมากเลยอันเนี้ยมัดละ10 บาทเธอ
อ๋อ มี2อันเนาะ อันเนี้ย
ใช่อันเนี้ย20 บาทมี 4 อัน
อ๋อก็อันละ 5 บาทเนาะ เฮ้ย ราคาน่ารักอยู่นะ
ใช่ ใช่แล้วคือเป็นคนแบบ love มากขนมใส่ไส้เนี่ย
เขาเป็นไส้อะไรข้างในแม่ ลอง
เขาเป็นไส้นี่ไงเหมือนเป็นน้ำตาลกับมะพร้าวนี่อา
ใช่ไหม เอาลองกัดให้ดูดิแม่ กัดไส้ให้ดูก่อนนะ โอ้ยชิ้นใหญ่ว่ะแม่ ใช่ไหม
อืมๆๆ
นี่ แบบโบราณโบราณเลย ก็ตกชิ้นละ5
ใช่
บาทเนาะ ชิ้นใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
อร่อย <laughs> อันนี้ผมเช็คบิลมาให้ดูนะฮะ ทั้งหมด 243 บาทนะทุกคน รวมขนมที่น้องแจ่มกินไปด้วยนะ 2-3 อย่างประมาณนั้นนะฮะ นี่ คุ้มมาก
คือต้องบอกก่อนว่า 29 บาทจะเป็นราคาแบบทานที่ร้านนะ ถ้าสั่งกลับบ้านก็ 50 บาท หรือว่าถ้าใครเอาพวกอับปิ่นโตจานชามอะไรมาใส่เองเงี้ยก็ 29 บาทเหมือนกัน
ต่อให้กลับบ้านนะเนาะ
ใช่
ประมาณนี้แต่ที่เห็น 39 บาทที่เราบอกไปตอนแรกอ่ะคือเป็นพิเศษนะทุกคน
ถ้าใครอยากตามเรามานะร้านเขาจะอยู่ที่ถนนชากระบกนะอยู่ติดถนนเลยหาง่ายๆป้ายสีแดงๆแบบนี้นะเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยนะทุกคนแต่แนะนำว่าถ้ามาก็ใจเย็นๆหน่อยเพราะพี่เขาทำกันเองแบบในครอบครัวเนาะ 2-3 คนมีโต๊ะแบบไม่เยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
หรือว่าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์ดีกว่าถ้าเธอไม่หยุดถ่ายนี่ข้าวต้มมัดต่อแล้วนะ
กินไปเถอะเธอถือขนาดนั้นแล้วแหม <laughs>